สวัสดีครับ เสียงภรรยาคนสวยก็บอกว่าอยากกินแกงส้มมะละกออีกแล้ว เนี่ยมีอยู่ต้นเดียวเนี่ยพอกินเลยครับ ต้นอื่นไม่สนใจละนะครับ กินได้ทั้งสุกทั้งดิบนะฮะ เอ่อเอามาปอกเปลือกจนเสร็จลูกหนึ่งเนี่ยไม่ถูกใจนะแหงนดูใหม่เอาเหลืองๆนะครับ กินแล้วหวานฉ่ำเลยเงี้ย หลอกทิ้งตรงนี้เอาไว้เป็นปุ๋ยเลยเนี่ยเสียดายเนี่ยเสียไปไปลูกหนึ่งไม่เป็นไรอันนี้เอาไว้ส้มตำทีหลังเดี๋ยวล้างน้ำก่อนล้างน้ำก่อนนะเดี๋ยวเอาลูกเหลืองๆนี่แหละนะครับแกงส้มเดี๋ยวฝานเป็นชิ้นบางๆเนี่ยฮะแกนในเหลืองเริ่มเหลืองแล้วเราไม่เยอะไม่ถึงถึงหมดลูกหรอกนะฮะแค่สักครึ่งลูกค่อนลูกเนี่ยพอแล้วแค่นี้เอง เดี๋ยวโขลกน้ำพริกนะโขลกน้ำพริกเนี่ยตะไคร้นี่หักมายาวๆก็มาซอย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 แนวไปหลายกอแล้วกินกินกินตะไคร้ไปหลายกอแล้วหั่นกระชายกระชายขาดไม่ได้นะแกงส้มซอยโขลกง่ายๆหน่อยเดี๋ยวหอมกระเทียมนี่แกะไว้แล้วล้างน้ำไว้ด้วยนะครับก็ใส่กะปิไปสักก้อนน้อยๆนี่แค่นี้แหละนะฮะก็โขลกให้แหลกกันแล้วกันนะให้ทุกอย่างมันเข้ากันเนี่ยมันมันยังไม่ถูกใจก็มันนั่งหน้าเตาตั้งหม้อให้เดือดไปด้วยนะโขลกไปด้วยนะครับแล้วก็ใส่มะละกอลงหม้อไปก่อนเนี่ยนานครับกว่าจะยุ่ยเนี่ยเดือดแล้วเดือดอีกนะครับแล้วโขลกน้ำพริกไปด้วยนี่ใส่ปลาต้มไปน้ำเดือดแล้วปลาต้มไปสักแค่แค่ครึ่งตัวเองนะเนี่ยต้มจนอ่อนนิ่มแล้วก็เอาออกนะแกะเฉพาะเนื้อนะครับแล้วก็สับนะเผื่อก้างเนี่ยเป็นชิ้นยาวๆนี่ก็ให้มันแหลกเวลากินนี่มันก็ไม่ติดคอเนาะเนี่ยน้ำข้นเป็นน้ำยาเลยแหละแกงส้มนะครับปลาดุกตั้งเกือบค่อนกิโลนะตัวเดียวเนี่ยโขลกได้ที่พอใจแล้วก็ใส่หม้อเลยนี่เดี๋ยวให้เดือดในน้ำมันละลายนะครับ เนี่ยทำไปเพลินๆดูข่าวไปด้วย นะแล้วก็ น้ำมะขามเปียก นี่เอาเม็ดมันออกไปก่อน นะเนื้อเยื่อเนี่ยมันใช้ได้นะใส่ลงหม้อไปหมดนี่แหละสองก้อนเล็กๆอร่อยด้วยน้ำปลาร้าต้มสุก นะสองทัพพี หม้อแค่นี้ใช้แค่นี้พอ นะอย่าใส่เยอะโซเดียมมันเยอะ เนี่ยแล้วก็เดือด เรียบร้อยก็ใส่หัวปลา หางปลา เนื้อปลานะลงไปด้วย นะครับ แล้วคอยคนคอยดูว่ามันสุกหรือยัง นะถ้าสุกแล้วก็ ใส่ผักตาม ผักก็มีอย่างเดียวนี่แหละ นะเป็นดอกแค นะครับ เนี่ยสิบบาท นะเด็ดไอ้เกสรมันทิ้งไปเสีย นะให้พอเดือดแล้วก็ เรียบร้อยปิดฝา นะเรียบร้อยเลยนั่งกินตรงนี้สักถ้วยหนึ่งคนเดียว นะหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย แล้วก็เอาหัวเอาหางเอาก้างมานะชอบกินแบบนี้เนื้อเนื้อเอาไว้ให้ภรรยาคนสวยเขากิน ข้าวสวยร้อนๆสักจานหนึ่งแค่นี้แหละ นะนั่งกินตรงนี้ ถ้ากินให้อร่อยมีรสชาติเปลี่ยนมั่งก็ ทอดไข่สักสองฟอง นะครับซอยหอมใส่ โอเคนี่ยกนิ้วให้แล้วมันต้องอย่างนี้คนสูงวัยกินนี่ นะครับ อย่าไปกินหมูกินเนื้อกินปลากินกินไก่ เยอะไม่ดีสวัสดีครับ